โอ้ขออัดไว้หน่อย ไอ้แค่แมตช์นี้มันจริง แล้วดูกูสู้กับใคร สู้กับแพลตินัมหมดเนี่ย โอ้ ดูดูดู มัน คือใช้ deck ยืมสู้ด้วยนะ โอ้โห ต้องอัด อยากอัดมากอันนี้ เดี๋ยวให้ดูว่า gameplay เป็นยังไง โอ้โห โคตรตึง อ่ะ นี่คือมือแรกนะ คือเปิดมาเนี่ย มีแต่แบบ อ่ะ ใช้ combo ได้ก็คือเอาเวสแปะนี่ top กองเนาะแล้วก็โม่ หรือว่าจะเปิดด้วยชาร์จไอ Charge of ไอ Light Brigade ก็ได้ อ่ะ ดูนะ main phase หนึ่งนะ เขาเริ่มนะ search นักรบ search Ninja โอ้โห แล้วโอ้โห deck normal Ninja นะ Ninja effect นี้ได้ search นะ เขาก็จะ search กับดักใบนี้ขึ้นมา ไอ้กับดักใบนี้มันจะทำให้ สเปน Ninja จาก deck ได้นะ มา ดูนะแล้วเขาก็โชว์นะ มันบอกว่า ส่งการ์ดใบนี้จากบนมือลงหลุมใช่ปะมันจะได้สเปน Ninja หนึ่งตัวมาหงายหน้าหรือคว่ำป้องกันได้ แล้วเขาก็ special Green มานะ ถ้าจบ turn เขาตั้งบอร์ดประมาณนี้ เพราะว่าเขามีกับดัก อ่ะ คืออันนี้ดวงดีนะ จั่วได้ Judgment เดี๋ยวดูนะ key game Judgment อ่ะ เปิดมาเนี่ยผมกดไอ Charge of the Light Brigade ไปก่อนนะโม3โมติดวูฟนะ อ่ะแล้วก็ผมเลือกที่จะ search มังกรขึ้นมือนะ เผื่อเขาจะเล่นตุกติกอะไรจะได้โดดไปได้ อ่ะ จังหวะนี้วูฟก็จะได้สิทธิ์ในการโดดเนาะ แล้วผมโดนดอล็อกเบิร์ดแต่จริงๆ Lightlord อะการ์ดที่มัน search ขึ้นมือมันมี ณ ตอนนี้มันมีแค่ Dragon นะตัวเดียว เพราะงั้นโดนดอล็อกเบิร์ดก็ไม่ได้เจ็บอะไร อ่ะ มัน resolve นะจังหวะนี้อ่ะวูก็ได้โดดลงมา อ่ะ จังหวะนี้เขาเปิดกับดัก ตัวของ คาถา Ninja แยกล่างนะ ก็คือแซก Ninja หนึ่งตัวแล้วก็ โดดได้มาสองตัวนะ ได้มิสึนะ มิสึเนี่ยมันบอกว่า ถ้าอีกฝ่ายใช้เอฟเฟกต์มอนใช่ป่ะ เราจะเลือกตัวการ์ดคว่ำหน้าหนึ่งใบ แล้วก็ดีดอีกฝ่ายที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบอะคว่ำไปอะเขาลงอีกใบหนึ่งมาเป็นคว่ำนะ เพราะงั้นเราจะมั่นใจว่าเราจะโดน negate หนึ่งครั้งอะแน่ๆ อ่ะแล้วเขาก็ special อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เนาะโทบาริ เอฟเฟกต์โทบาริเนี่ยมันบอกว่า เมื่ออีกฝ่ายเนี่ย ในช่วง main phase หรือ battle phase เนี่ยเราสามารถสั่งฟิวชั่นได้นะเอฟเฟกต์นี้เป็น quick เท่ากับว่าดีไปทางไหนก็สู้ไม่ได้อะผมเลยไม่ทำอะไรเนาะเพราะว่าทำไปก็คงจะโดนไอ้มิสึเนี่ยมัน negate ก็เลยเลือกที่จะเอาวูฟตีไปก่อนนะจังหวะเนี้ยเขาฟิวชั่น เอากรีน Ninja กับโทบาริฟิวชั่นแล้วก็ขึ้นไมเซนนะ battle Ninja ไอตัวนี้มันบอกว่าเมื่ออีกฝ่ายใช้เอฟเฟกต์มอนเนี่ยมันจะ special Ninja จาก deck ลงมาได้นะ ปัญหา แล้วก็ผมก็โดนเอฟเฟกต์ของไอ้กรีน Ninja นะมันบอกว่าเมื่อเป็นที่ตกหลุมมันจะเตะมอนหนึ่งใบไปคว่ำนะบูก็เลยโดนเตะ Main phase 2ผมกดเอฟเฟกต์ของตัวของเวสนะ แปะหัวกอง ผมเลือกที่จะแปะเฟริสนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของไอเนี่ยมันจะได้โดดมอนเนาะเพราะว่าผมใช้เอฟเฟกต์มอนไป อ่ะทีนี้มันโดดปุ๊บ อ่ะเขาเลือกที่จะโดดเป็นตัวของโจเอเนาะโจเอนี่มันบอกว่า มันสามารถ target 2ใบ monster อะสั่งเตะมันเป็นคว่ำหน้าได้โคตรน่ารำคาญเลย <laughs> อ่ะผมโดดเวสนะเอฟเฟกเวสบอกว่าได้โดดด้วยวิธีนี้จะโม่2อันนี้คือดวงดีนะโม่ติดวูฟกับโม่ติดเฟริสนะเพราะงั้นเรามีมอนเล่นแน่ๆอ่ะเอฟเฟกเฟริสขึ้นเอฟเฟกวูฟขึ้นนะ อ่ะแล้วก็ผมโดนโจเอเนี่ยมันสั่งคว่ำนะ ก็คือจะกาจะไม่ให้ผม synchro ก็คือสั่งคว่ำเวสกับ Ninja เขานะวูฟได้โดดฟรีนะแล้วก็เฟริสก็ได้โดด อ่ะเอฟเฟกเฟริสนะผมเลือกที่จะ sac นะเพื่อจะยิง1ผมเลือกที่จะยิงโจยทิ้งนะเพราะว่าการที่สั่งบอลเราคว่ำนี่มันลำบากมากอ่ะ sac แล้วก็จะคว่ำเอฟเฟกไอตัวนี้มันบอกว่าเมื่อฝ่ายใช้เอฟเฟกมันจะ เปลี่ยนแล้วมันจะ negate ได้นะอ่ะก็คือผม อ่ะเขาเลือกตัวคว่ำอยู่นะเปิดสั่งหงายแล้วก็จะ negate ตัวของเฟริสผมทิ้ง เอฟเฟกมันบอกว่าเมื่อ monster บน field เนี่ยเปลี่ยนจากสภาพโดน flip นะมันจะได้ target หนึ่งใบแล้วก็บึ้มทิ้งนะเขาก็เลยระเบิดวูฟผมทิ้งอ่ะจังหวะเนี้ย ไม่เหลือวูฟละเอฟเฟกใส่ในหลุมผมมี Lightlord อยู่เลยใช้เอฟเฟกของ Lightlord Dragon ได้ก็คือโดดเอฟเฟก Lightlord Dragon เนี่ยเมื่อมันโดนเนี่ยมันจะโม่ Lightlord หนึ่งใบได้นะผมเลือกที่จะโม่วูฟอีกรอบอ่ะวูฟเมื่อถูกโม่ก็จะได้โดดเนาะทีนี้เขาใช้ทุกอย่างไปหมดละ ผมก็เลยขึ้น XC ไปเป็นตัวของ Evil Worm นะX3 ไหนมันบอกว่าการ์ดไปเนี่ยเมื่อ เราถอดไส้หนึ่งใบเนี่ยมันจะทำลายการ์ดทุกใบบนสนามนะแต่ว่า การ์ดที่ฝ่ายจะต้องมีมากกว่าเราซึ่งตอนนี้ผมมี6ใช่ไหมเขามี6เหมือนกันผมก็เลยหา way ว่าผมจะทำไงดีให้มอนมันหายแต่ว่าคิดไม่ถึงว่าผมจะโดนนิบิรูนะนิบิรูมัน sac มอนหงายเนาะเพราะงั้นบดบอด <laughs> แล้วก็เลยได้นิบิรูกับโทเค็นมันมา turn นี้ผมก็เลยอ่ะ ในเมื่อทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ผมต้องการจะให้ตัวเองรอดนะแล้วไม่มี way ที่จะกำจัด turtle ที่อยู่บนมือก็เลย normal ไปนะตีศูนย์นี่แหละ อ่ะก็ผ่านนะเพราะว่าถ้ามันอยู่ตกหลุมมัน move แล้วมันจบบังคับจบ battle phase ได้นะจะทำให้เรารอด อ่ะจังหวะนี้เขา flip มาสู้นะแล้วก็ลิงก์ ขึ้น Ninja เกนไซโซนะผมไม่รู้ว่าจังหวะนี้เขาลิงก์ทำไมนะจริงๆควรจะเลือกตีก่อนนะมั้งอ่ะอันนี้ก็กด Ninja Art มานะสวมให้ตัวนี้อ่ะมันได้ buff พลังเนาะแล้วก็ move Ninja หนึ่งใบจะได้จิ้มหนึ่งเขาเลือกที่จะจิ้มมอนคว่ำด้วยนะอ่ะแล้วเขาตีวูฟนะ อ่ะแล้วเอานิวิรูตีเต่านะก็คือ อ่ะแล้วก็ main phase 2นะเขาเลือกที่จะลิงก์2ตัวนี้ทิ้งเนาะไปขึ้นเป็นคอร์ชีฟ อ่ะแล้วก็เอฟเฟกเวทตกหลุมมันจะได้หยิบ Ninja ที่ออกจากเกมขึ้นมือนะเขาก็เก็บฮันโซขึ้นไป แล้วก็ normal ฮันโซมาอ่ะ normal ฮันโซก็จะได้ search คาถา Ninja ขึ้นมือนะ อ่ะเขา search ไอเวทความเร็วเนี่ยไอคาถา Ninja คัมภีร์เนี่ย search duplicate มาอีกใบนะแล้วก็เอา ไมเซนมากลับเอาไซต์คว่ำนะ แล้วก็บอกประมาณนี้อ่ะแล้วดูนะเหลือโทเค็นกับ Judgment และในหลุมมี Lightlord 4ตัวนะเพราะเขาช่วยทำลายให้หมดแล้ว turn นี้ก็เลยจั่วหนึ่งจั่วได้ Imperm ถือว่าดีมากนะเอามา counter Ninja ได้อย่างดี อ่ะเขา sac นะเพื่อจะ release สเปรย์เป็นตัวของมิซึหนึ่งตัวแล้วก็ เป็นตัวของ ตัวของมิซึอีกหนึ่งตัวผมคิดว่าเด็กเขาน่าจะหมดแล้ว <laughs> ก็เป็น 2-2 นะจังหวะนี้ผมไม่คิดอะไรลง Judgment <laughs> เพราะว่ามี Lightlord สี่ชื่อในหลุมนะ แล้วโดน Book of Moon ช็อกอยู่เหมือนกัน โอ้โหต้องคว่ำเนาะก็เลยอ่ะ มือทำอะไรไม่ได้แล้ว เลย battle ไปตี นี่เอาไปเลย200เหนาะ4,200ก็เข้าไป4,000นะแล้วก็ พลิกไอตัวตอนแรกว่าจะลงตัวนี้ไปแต่ว่าอยู่บนมือน่าจะเก่งกว่าก็เลยไม่ทำอะไรนะ เผื่อเอาไปเป็นคอทิ้งอ่ะก็หมอบ Imperm ไว้ก็ผ่านเลย อีกฝ่ายเข้า turn นะแต่ว่า Judgment โดนความแบบเสียเปรียบมาเขาหงายฮันโซมาแล้วเขา sac fusion นะขึ้นตัวของอาร์เมอร์ Ninja เนาะคอชีเมื่อเห็นฟิวชั่นเนาะมันจะได้สเปรย์4ดาวเนาะจังหวะนี้เอฟเฟกต์นี้มันบอกว่า มันจะได้ target หนึ่งใบแล้ว banish เนาะเขาเลือกที่จะ banish อุกกาบาตนะ ก็เลยเปิด Imperm ส่วนนะเพราะอยากเก็บมอน4,000ไว้ตีเขาประเด็กเขาไม่แรง <laughs> ก็ Imperm สำเร็จนะก็ไม่โดนนะแต่ว่าคอชีฟก็ได้โดดนะแน่นอนเขาก็จะโดด ฮันโซเหมือนเดิม <laughs> ตัวทำเกมฮันโซก็จะ search เวทคาถา Ninja ขึ้นมือนะหรือว่ามอนก็ได้เขา search มอนขึ้นมานะเอฟเฟกต์มอนตัวนี้บอกว่าถูก add ขึ้นมือมันจะได้โดดเนาะโดดเสร็จแล้วมันจะหยิบเวทมนต์กับดัก Ninja หนึ่งใบขึ้นมือนะเขาก็เลยเอาคัมภีร์กลับไปใหม่แล้วก็กดคัมภีร์นะ เอา ไอ้ dancing มาเซตนะ แล้วก็เอาอันนี้มาคว่ำ แล้วเขาก็ sac 2 fusion อีกรอบเรียกไมเซนอีกตัวนะ แล้วเขาก็ตีนะเลือกที่จะตีตรงอ่ะซึ่งแน่นอนเราเก็บเต่าไว้แล้วก็เอาเต่าเนี่ย move เพื่อจะบังคับจบ Battle Phase นะ ไมเซนบอกว่าโอเคเห็นเอฟเฟกต์กดใช้มันจะได้โดด Ninja ตัวหนึ่งเนาะอันนี้ก็ต้องปล่อยนะ เขาเรียกเป็นคาเกโร่มาเนาะเอฟเฟกต์คาเกโร่ก็จะเอาบอล Ninja กลับมาคว่ำได้นะ ก็คือกลายเป็นไปตั้งบอร์ดเนี่ยบอร์ดเขาแม่งกลับมาตันเฉยเลยแล้วก็หมอบหนึ่งนะ ทีนี้ก็เข้า turn เนาะจั่ว ซึ่งจั่วเวอร์มากจั่วได้ punishment แล้วบนสนามมี Judgment ก็คือถ้า Judgment ตายเนี่ยยังไง punishment ได้ลงแน่ๆลงได้ลงไหมวะอ๋อไม่ได้ลงแต่ว่า ไม่ได้ลงนี่หว่า ผมก็เลยหงาย Judgment ขึ้นมาก็คือจ่าย1,000ถ้าไม่สำเร็จเนี่ยก็จะแพ้ละ แล้วก็เจอเขาเปิดไอตัวใบนี้เนาะก็คือ sac หนึ่งแล้วก็ ส่ง มอนลงหลุมนะ แต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็เลยกด Judgment ไปจ่าย1,000แล้วเขาเปิด Imperm สวนช็อกมาก <laughs> โดนบี Imperm ใช้เฉย ก็ Judgment ก็ง่อยแดก <laughs> ก็ไม่ทำอะไรนะจังหวะนี้ battle phase เลยเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้วก็ตีสดนี่แหละ700ตั้ง แล้วก็ life เขาจะเหลือเท่านี้เขาก็กด con ไปนะ <laughs> คือ peak มาก Judgment ผู้กอบกู้ <laughs> แต่แบบเจอในแบบคน rank สูงๆอ่ะแบบเวอร์มาก <laughs> แล้วดูแรงผม ดูแรงผม <laughs> หาจัด